ทุกคนเมื่อโรงเรียนบ้านทุ่งซ่านจัดค่ายเทคโนโลยีครั้งแรก ตื่นเต้นมากดูหน้าตาน้องๆสิ มีความสุขสุดๆ บรรยากาศก็เรียบง่ายตามสไตล์ทุ่งซ่านนะคะ ค่ายวันนี้ก็มีกิจกรรมถึง สี่ กิจกรรมเลย และก็นิทรรศการการแสดงผลงานของพวกเรา นี่แค่ส่วนหนึ่งนะคะ ภูมิใจมากๆค่ะ ผลงานของพวกเราถูกนำมาแสดงด้วย เริ่มกันด้วยกิจกรรมแรกเลยค่ะ การแข่งขัน e-sport เป็นการจัดการแข่งขัน e-sport ครั้งแรกของโรงเรียนเราเลยค่ะ กับการแข่งขันเกม Free Fire เริ่มจากรอบคัดเลือกก่อนในช่วงเช้า และไปชิงกันตอนบ่าย จะบอกว่าในรอบคัดเลือกทีมที่ได้ที่หนึ่งเป็นน้องป ห้า เองนะคะทุกคน แล้วดูน้องๆสิ ดีใจมากๆที่เอาชนะพี่ๆมัธยมได้ทุกทีมเลย แต่สุดท้ายผลการแข่งขันในรอบชิงพี่ๆม สอง ก็คว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด ยินดีด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็แยกกันทำกิจกรรมตามฐาน ฐานน้องๆป หนึ่งถึงสาม เป็นฐานหุ่นยนต์เตะฟุตบอล น้องๆประกอบหุ่นยนต์กันเอง เป็นรูปนักฟุตบอล ลูกฟุตบอลและประตู แล้วก็เขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่ง สั่งให้หุ่นยนต์เคลื่อนที่ไปตามที่เราต้องการ ด้วยความที่น้องๆตั้งใจกันมาก กว่าเราจะหาทีมชนะได้มีเสียน้ำตากันด้วยค่ะ และสุดท้ายทีมนี้ก็ได้รับรางวัลชนะเลิศไปในที่สุด ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ ฐานต่อมาฐานน้องๆป สี่ ถึงป หก เป็นฐานแนวคิดเชิงคำนวณที่สนุกมากๆ มีคุณครูวิทยากรจากภายนอกมาสอนพวกเราชื่อว่าครูอ้อมจากโรงเรียนบ้านวังตะช่วย และผอ.โบโรงเรียนบ้านหนองตะเคียน คุณครูน่ารักมาก พูดเพราะมาก และน้องๆได้สร้างผลงานตามแนวคิดอย่างมีเหตุผล และนำเสนอผลงานของตัวเองกันแบบมีความสุขมากๆ และนี่ก็คือโฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลในฐานนี้ยินดีกับน้องๆทุกคนด้วยนะคะ ฐานสุดท้ายตื่นเต้นสุดเป็นของพี่ๆมัธยมค่ะ ฐานนี้ก็มีคุณครูวิทยากรภายนอกเช่นกันค่ะ ชื่อว่าครูกิ๊กจากโรงเรียนบ้านวังบัว ฐานนี้เราใช้ เอ ไอ ในการสร้างภาพนิ่งและภาพเคลื่อนไหวกันค่ะ เราต้องเขียนพร้อมเพื่อสั่ง เอ ไอ เป็นภาษาอังกฤษด้วย โอ้ my god แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพวกเรา เพราะเรามี เอ ไอ ช่วยอยู่แล้ว เราได้ภาพที่สร้างจาก เอ ไอ และนำมาสร้างเป็นเรื่องราว เป็นวิดีโอ ใส่เสียงพากย์และเสียงดนตรีกันตามความสร้างสรรค์ของแต่ละทีม ทั้งหมดนี้ทั้งภาพและเสียง เราใช้ เอ ไอ ในการสร้างทั้งหมดเลยค่ะ เห็นผลงานตัวเองแล้วยังไม่เชื่อเลยว่า เอ ไอ ทำได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย และนี่คือโฉมหน้าผู้ที่ได้รับรางวัลในฐานนี้ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ กิจกรรมดีๆแบบนี้อยากให้โรงเรียนจัดต่อไปเรื่อยๆ แล้วปีหน้ามาสนุกกันใหม่นะคะ กับค่ายเทคโนโลยีโรงเรียนบ้านทุ่งซ่านค่ะ สวัสดีค่ะ